สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนคลิปนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ คุณครูแต้วจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของการบวกเลขนะคะ การบวกนี้นะคะ เราก็ต้องใช้ความรู้ในเรื่องของส่วนรวมส่วนย่อยที่คุณครูแต้วได้สอนไปในคลิปที่ 20 นะคะ แล้วก็ความรู้เรื่องของจำนวนมากกว่าน้อยกว่าในคลิปที่ 15 16 นะคะ ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจเรื่องจำนวนมากกว่าน้อยกว่า และการแยกส่วนรวมและส่วนย่อยนะคะ เด็กๆให้เด็กๆกลับไปดูคลิปเดิมนะคะ ในคลิปที่ 15 16 17 18 19 20 ได้เลยแล้วเราค่อยมาเรียนในคลิปที่ 21 นี้นะคะ คลิปนี้คือคลิปที่ 21 นะคะ จะสอนในเรื่องของการบวกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ การบวกที่คุณครูแต้วจะสอนนี้นะคะ ก็จะเป็นการบวกจำนวนนับไม่เกิน 20 ด้วยวิธีการนับต่อนะคะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ คุณครูแต้วไปซื้อขนมปังมาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 คุณครูแต้วไปซื้อขนมปังมาทั้งหมด 8 ชิ้นค่ะเด็กๆ และไม่พอไปซื้อมาเพิ่มอีก 4 ชิ้นนะคะ ดูวิธีการบวกจำนวนนับกันนะคะว่าจะทำยังไงรอบแรกนะไปซื้อขนมปังมา 8 ชิ้นเนี่ยโอ้โหไม่พอกินเลยค่ะต้องไปซื้อมาเพิ่มอีก 4 ชิ้นตรงนี้นะคะ วิธีการนับต่อนะคะ เราก็จะเอา 8 เนี่ยมารวมใส่ถุงไว้ก่อน ตอนแรกเราซื้อมา 8 ใช่ไหมคะ เราก็นับต่อไปค่ะ 9 10 11 12 คำตอบในข้อนี้ก็จะเป็น 12 นะคะ ตรงนี้เป็น 8 นะคะเด็กๆดูนะ ตรงนี้ค่ะเป็น 8 มีอยู่แล้ว 8 ไปซื้อมารอบแรกนะคะ มาซื้อเพิ่มเราจะนับต่อตรงนี้ 8 ละ มา 9 10 11 12 และคำตอบก็คือ 12 ตรงนี้นะคะ รอบแรกกับรอบที่ 2 ไปซื้อมาเนี่ยก็จะรวมกันได้ 12 ชิ้นนะคะ เราจะเขียนสัญลักษณ์เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ดังนี้ค่ะ เอาเลข 8 มานะคะ 8 บวก 4 เท่ากับ 12 นะคะ เด็กๆดูเครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายบวกนะคะ บวก ตรงนี้เรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับ เท่ากับนะคะ เด็กๆลองอ่านประโยคสัญลักษณ์นี้ตามคุณครูนะคะ8 บวก 4 เท่ากับ 12 ต่อไปนะคะ เด็กๆดูการนับต่อจากจำนวนที่มากกว่าเนี่ยเราก็จะได้คำตอบที่เร็วกว่านะคะมันจะมีการนับต่อแบบ2วิธีเดี๋ยวมาดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ โจทย์นะคะ3บวก9เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้นะคะตรงนี้คือช่องสี่เหลี่ยมเป็นช่องว่างนะคะเรายังไม่รู้คำตอบนะคะ3บวก9เท่ากับเท่าไหร่ ดูโจทย์นี้นะคะเราก็เอาเลข3มาก่อนเอาเลข3เก็บใส่โหลไว้ เมื่อนำ3มาเป็นตัวแรกเป็นตัวตั้งนะคะเรียกว่าตัวตั้งนะคะตัวแรกเราก็จะนับต่อไปอีก9ค่ะสมมติว่าคุณครูแต้วเอาขนมมา9ชิ้นนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ตรงนี้คือ9ชิ้นก็คือตัวเลขตัวนี้นะคะที่เขาเอามาบวกเพิ่มนะคะ เมื่อเรา มีเลข3อยู่ด้านหน้านี้นะคะเราก็จะนับต่อ3แล้วก็4 5 6 7 8 9 10 11 12และคำตอบในข้อนี้ค่ะ3บวก9ก็จะเท่ากับ12นะคะนี่ก็คือเราเอาเลข3มาเป็นตัวตั้งนะคะก็คือตัวแรกที่ต้องนับต่อเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างเลยค่ะ เราไม่ใช้เลข3แล้วเราจะใช้เลข เอาเลข9มาก่อนนะคะเราก็จะนับต่อไป อีก3ชิ้นนะคะเราก็จะเอาเลข3เนี่ยมาต่อด้านท้ายนี้นะคะอีก3ชิ้นนะคะ1 2 3เมื่อตรงนี้เป็นเลข9นะคะเราก็จะนับต่อไปอีก3ก็คือนับต่อจากตรงนี้นะคะเด็กๆนับต่อเลยตรงนี้9 9แล้วนับต่อไปเป็น10 11 12คำตอบที่ได้นะคะก็จะ เป็นยังไงคะเด็กๆเท่ากันเลยค่ะก็จะได้12เท่ากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น3บวก9หรือ9บวก3ก็จะเท่ากับ12เหมือนกันเลยนะคะ เด็กๆดูนะคะวิธีการที่เราจะต้องใช้ที่ดีกว่านะคะจะได้คำตอบที่เร็วที่สุดก็คือ ใช้วิธีนี้ค่ะเด็กๆใช้ตัวเลขที่มากกว่านะคะตอนแรกเขาให้โจทย์มา3บวก9ใช่ไหมคะเราจะใช้เลข9เลขที่มากกว่ามาเป็นตัวตั้ง ก็คือตัวที่เราจะต้องนับต่อแล้วเราก็จะนับต่อไปอีกแค่3ก็จะมีจำนวนที่น้อยกว่าเราก็จะนับไปแค่3ครั้งดีกว่าเรามานับ9ครั้งแบบนี้นะคะกว่าจะเสร็จนะคะแบบนี้นะคะวิธีการด้านล่างแบบนี้เราจะนับได้เร็วกว่าและจะได้คำตอบที่เร็วกว่านั่นเองนะคะเดี๋ยวทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะสมมติว่าเราเอาเลข9มาเอาเลข9มา เราก็นับต่อไปเลยอีก 3 9 และ 10 11 12 แค่นี้เองเสร็จแล้วคำตอบที่ได้ก็คือ 12 นะคะ แต่คำตอบไม่ว่าจะวิธีไหนนะคะ ก็จะได้คำตอบเท่ากัน แต่วิธีที่คุณครูแนะนำที่ดีที่สุดและเร็วที่สุดก็คือ วิธีด้านล่างนี้นะคะ ใช้เลขที่มากกว่าไว้เป็นตัวตั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูแต้วมีใบงานไว้ให้เด็กๆฝึกลองทำนะคะ เพื่อที่จะได้เรียนรู้เรื่องการบวกจำนวนนะคะ การบวกจำนวน ไม่เกิน 20 นะคะ เด็กๆลองกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ คุณครูจะแนบใบงานไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เลย เด็กๆอย่าลืมทำนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูแต้วก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ